สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคก็ได้มาเยี่ยมบ้านเจ้จินดาครับ กา พี่น้องกาล่องตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปคุยกับเจ้จินดาครับมาบ้านเพิ่นเพิ่นตั้งได้องค์มาตั้งบ้านเพิ่นละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับโอ้หนูหนูก็เยอะ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้อันนี้กำลังเฮ็ดบ้านที่เจ้นี่
แมนค่ะ
โอ้ครับ
บ่ทันแล้วค่ะมีปูนมีทรายมันบ่ทันแล้ว
โอ้กำลังเริ่มกำลังเริ่มโอ้หนูหนูก็เยอะอันนี้ก็โอ้
แมน ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนู
เพื่อนนะ
สวัสดีค่
มีแต่
สวัสดี
ะลูก
เด็กๆน่ารักทั้งนั้นเลย
ค่ะ จ้า
โอ้โห
ครับ
พูดเก่งเหมือนคุณแม่เลย
อันนี้คือบ้านเจ้จินดานะคะเนาะ
ครับครับครับอันนี้คือบ้านเจ้จินดาครับ
อันนี้
อันนี้เพิ่นเอื้อนอย่างน้อนี่ครับ
อันนี้องค์ องค์ย่าค่ะ
โอ้อันนี้เพิ่นเอื้อนองค์ย่าที่ครับ
องค์ย่าศรีปทุมมาค่ะ
องค์ย่าศรีปทุมมา
คุณย่า
แมน
ครับ
ศรีปทุมมาเนาะค่ะ
ค่ะ ได้อัญเชิญมามือนี้ค่ะ
โอ
ค่ะ
้
ต้องขอบคุณใน เอฟ ซี ทุกคนที่ก็
ค่
อืม
เจ้าให้ทรัพย์มา
ะ
อ๋อให้ทรัพย์มาได้ได้ได้องค์ได้องค์เพิ่นมานี่ก็เกิดจาก
ค่ะ ก็เลยได้ไปบูชาองค์ย่ามา จ้า
เอฟ ซี เฮานี่เนาะ
จ้าจาก เอฟ ซี เพิ่นแล้วก็มีองค์พระแม่ธรณี
โอ้องค์พระแม่ธรณีนี่ครับ
จ้า
ครับวันนี้ครับองค์พระแม่ธรณีโอ้บ้านเจมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับบ้านเจนี่ครับ
พระแม่ธรณี จ้า ก็มีปูมีปลามีดอกบัวมี
ค่ะ
เกล็ดพญานาคต้นไม้ค่ะต้นไม้มงคล
โอ้ มีครบครบครบอันนี้มีแต่ของ
นี่แต่ต้นไม้
ค่ะ
มงคลครับ
มงคล
นี่ครับพี่น้องมาบ้าน
แมนค่ะ
ไทย
เจมี แต่สิ่งที่มงคลนี่ครับพี่น้องมาเมื่อนี้ส
จ้า
พาโชคก็โอ้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเล่าครับ
จ้า
ดีใจครับที่ได้มาบ้านเล่าเมื่อนี้ก็ได้
ได้มี
เกือบสิว่าพ่อเล่าผลละว่าพี่น้องครับ
แมน จ้าอันนี้ค่ะอ้วมท่วมอุดมทรัพย์ค่ะ
ครับโอ
ค่ะ
แมน้
ครับครับโอ้
จะเป็นสวยงามเนาะคุณย่าแม่
จ้า
โอ้
จ้าอันนี้ก็
คุณแม่คุณแม่
ย่าศรีปทุม
คุณ
อันนี้
มา
แม่ศรีปทุมมาค่ะ
ก็องค์ปู่ ศรีสุโธ
ครับครับ
บ่มี
นี่ค่ะ
บ่มีภาพเลย
นี่คือองค์ปู่ค่ะ
บ่มีสีเลย
มันเขียนเยอะมันเด่นอย่างนี้
โอ้จ้ะ โอ้องค์ปู่
จ้าอันนี้องค์ปู่
กราบองค์ปู่ค่ะสาธุ
สาธุค่ะ ค่ะร่ำรวยนะคะเด้
สาธุสาธุ
อ
องค์ปู่ศรีปทุมมา
ปู่
องค์ปู่ศรีสุโธ
ปู่ศรีสุโธ
โอ้องค์ปู่ศรีสุโธ
นี่ค่ะ องค์ปู่ศรีสุโธอันนี้คือห้าเก้า
โอ้เนี่ย
โอ้หาเก้า
จ้าห้าเก้า
ค่ะ
อันนี้ถือหาเก่าตี
จ้า ห้าเก้าค่ะองค์ปู่ศรีสุโธค่ะให้โชคลาภลูกหลานดีค่ะ
ครับ
แมน
แต่ทำงานอยู่แต่บ่มีภาพ
อ่ะ ได้ปะค่ะ
ได้บ่จ้ะ
เจ้าท่ายเป็นไอ้ท่ายนี่ข่อยยังบ่มั่นใจเพราะมันบ่เห็นภาพ
เอาเนาะค่ะเนาะ
อืมครับ
จ้ะ
อันนี้ปูศรีสุโธน้อยเนาะครับ
จ้าอันนี้ปู่ศรีสุโธอันนั้นย่าศรีปทุมมา
ปูศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมาครับ
แล้วก็พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณีเนาะ
จ้า
ครับ
จ้า มาทางนี้ก็มุมยังแดดอยู่ค่ะ มุมต้นไม้นะคะเนาะ
ครับครับโอ้มีแต่มุมสวยๆเด้อครับบ้านเจนี่ครับ
นี่แต่ต้นไม้มงคลอันนี้คือ ต้น ง่าสร้าง
โอ้ต้นหยังก็ครับเนี่ย
ง่าสร้างง่าสร้าง
โอ้ง่าสร้างที่ครับไม้มงคลหมดเด้เนาะซุ่มนี่เนาะ
จ้า แม่นแล้วก็มี หลายๆอย่างค่ะ หลายซื้ออยู่
ครับครับหลายสีโอ้สวยงามครับบ้านเจเพิ่นก็ได้ครับ
จ้า จ้า ต่อมาให้บ้านกับมีแต่ปูแต่ยาค่ะ
ครับครับ มาในบ้านก็มีแต่ปูแต่ยา
จ้า
เดี๋ยวได้เจโทษโทษขออนุญาตครับ นี่แหละครับบ้านเจก็ได้เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในครับ
จ้า
มาหอดบ้านเราแล้วก็ต้องมากราบคารวะปูครับ
นี่ละค่ะ
เราก็เฝ้าคือกันครับเรามีธุระหลายสิที่เจพี่น้อง ก็โชคดีแล้ว
นี่ละค่ะได้ซ้ำนี่ละค่ะ
ครับ โอ้จะมันเพชรสวยงามเนาะเจก็ได้
อืมใจมาก
นี่แหละครับ ปูครับ ขออนุญาตเด้อปูเอ้ย
ขออนุญาตเด้อปู่
ขึ้นรถนะ
ครับ
ค่ะ
อาสาธุสุขๆมันมา
ขออนุญาต
อนุญาตค่ะ
ลำลำรวยๆเนาะ
เด้อขออนุญาต
มาขอโชคขอ
ค่ะเนาะ
ถ่ายทำขอ
ลาภน้ำปูน้ำยา
ครับ
จ้า
มาขอโศกขอลาภขอบุญบารมีนี่แหละ
ขอบุญบารมี
เอา
ลูกเต่ามากก็ได้ครับ
น้ำปู ให้โชคโชคมันมัน
ใช่ เดี๋ยวยันเจ้าหอน
โอ้สวยงามครับเนาะ จัดทำพิธี เจเล่านี่แหละครับเจเล่าเป็นคนที่
ไป
อยู่ในศีลจิตในธรรมมีเลยตัวนี้อยู่มีแต่อะไรครับ
แมนจะถึง นี่ราคากับสิเอาลูกขึ้นมาทายแล้วล่ะค่ะ
ครับ
แมน
จ้ะ
ถ่ายทำได้เลยเนาะ
เพิ่นอนุญาตอยู่
ครับ
อนุญาตลูกหลานเด้อปู่ส
อันนี้ก็ จ้า
ครับโอ
า
วัน้พาวันเจ้าเฮาก็มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แม่นบ่เนาะค่ะเนาะ
ขอโทษเด้อ อืมครับผม
เฮาอยู่นี่ก็เฮาก็มี องค์เจ้าปู่ศรีสุโธองค์เจ้าย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะเนาะ
อืมครับผม
ค่ะ
มีองค์ปู่ดำแล้วก็องค์ปู่รวย
โอ้ผู้ดำ
ค่ะ
จ้า
ในหมายถึงเป็นทหารเอกเพิ่นบอกหรือยังไงครับ
แม่นค่ะ ไม่สนั่นอยู่ได้หนีเบิดนะคะ
อืม
ก็เอิญเพิ่นมาอันนี้ก็องค์ย่านาคีแต่ว่ามันบ่ได้เช็ดเพิ่นเนาะ
ครับครับ
จ้า อันนี้เห็นก็เจ้าเห็นเลขอยู่ได้หนีแต่ว่าก็บ่จักอยู่แถวนี้
โอ้ โอ้อยู่ใสครับมี
อยู่ในไหว่าซั่น
มีตัว โอ้เลขในไหกับมีเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งดู
เอาเอาจ้องเพิ่น เพิ่นบ่ว่าดอก
ครับขอเบิ่งหน่อยเด้อปู่ย่าเอ้ย
เพิ่นไหเพิ่นมา เพิ่นก็บ่รู้อยู่ไสนั่น
เนี่ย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 นะครับ
อยู่ในขอบนั่นน่ะเห็นบ่
โอ้อันนี้มันโอ้เป็นแปดตัวหั่น
บ่รู้ค่ะ
เอา
เป็นแปดกับศูนย์
จ้ะ หืม
นี่อยู่ปากไหนี่ นี่เห็น
มีพาชินมาลี
เห็นอยู่ปากไหเป็นแปดกับศูนย์พี่น้อง
พระสิงห์วลี
แต่ว่าอยู่ในไหเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งในไหเด้อพี่น้อง เบิ่งในไหเป็นหยัง
จ้า
โอ
จ้าเอาไป้เลยค่ะไปเลยค่ะ
ในไหนี่ซองบ่เห็นพี่น้อง มันจากเมือดจักหน่อยครับ ครับในไหนี่แหละครับ ในไหแต่ว่า ปากไหนี่แม่นเหรอครับแปดแปดศูนย์หรือเก้าศูนย์นี่แหละครับ นี่แหละครับแปด
เก้าศูนย์
บ่จักเลย
ในเก้าศูนย์
เคยไหวมากก็บ่ได้เห็นจักเที่ยกล้องมาเพิ่นว่าโอ๊ย
เก้าศูนย์หรือแปดศูนย์ครับ
เลขเลข
นะครับเป็นเก้าศูนย์หรือแปดศูนย์ในชัดอยู่ครับเป็นย่ามเขาทายมา
แล้วก็มีไหเงินมีไหทองเห็นว่าไหทองก็ได้
ครับ นี่นะครับนี่ไหทองไหอันนี้ไหทองไหเงิน
ค่ะ อัน
อันนี้ไห
นี่เนาะ
นี้ให้เงินค่ะ
เงิน
อันนี้ไหเงินครับครับพี่ไหทองเนาะ
นี่ไหทองอยู่พี่ จ้านี่ไหทอง
ครับอันนั้นพี่น้องเห็นแล้วเนาะครับเก้าศูนย์หรือแปดศูนย์อะไรอย่างนั้นก็ได้ เบิ่งหน่วยนี่
นี่แหละค่ะเก้าศูนย์หรือแปดศูนย์ แต่ว่า ศูนย์นี่ชัดอยู่ค่ะ เก้าศูนย์เก้าศูนย์
เอามาหาเบิ่งหน่วยพี่บัดนี้
จ้า
เห็นบ่ เห็นเห็นบ่สอ
อืมเห็นล่างๆมันเป็นเจ็ดบ่หรืออย่างไรเนี่ย
ไหเนาะ
หาเบิ่งหาเบิ่งพี่น้องครับ อาจจะเป็นเจ็ดหรือเป็นหยังก็ได้แต่ว่าคือเจ็ดนี่แหละครับ
เด้อ จะได้ตลอด
ครับเห็นเจ็ดแล้วครับเห็นเจ็ดแล้วตัวนึงแล้ว
อยู่ตรงใด
อืมนั่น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 เลขเจ็ดเห็นบ่ อืม เห็นละเลขเจ็ด เห็นเจ็ดเอ้าหาก็มีนั่น
หืมเจ็ดห้าบ่
โอ้ย เห็นหาหาคันมันหามันหาเจ็ด ได้เลขหากับชัดขึ้นกันครับท่านผู้ชมครับ
อืม สอแล้วตาดี
อืมเห็นหากับเจ็ดแล้วนะเห็นเจ็ด เจ็ดกับหาครับอันนี้ครับ พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เบิ่งได้ครับสพระโชคก็เห็นอย่างสั้นเห็นอยู่อันนั้นเป็น แปดหรือเก้ากับศูนย์นี่แหละครับ
อยู่ไหเงินนี่เป็น บ่เก้าศูนย์กับแปดศูนย์นี่แหละแต่ว่าคิดว่าเป็นเก้าศูนย์หลายกว่า
แต่ละคนก็เห็นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะเอา
จ้า
มีเบิดแล้วบ่
ก็เลาะมาพี่บ้านนี่พี่น้อง
เจ้าอย่าเหยียบ
เป็นห้องเลย
นี่องค์ปู่
มาทางพี่
ค่ะ
นี่แหละค่ะบูชาอยู่บ้าน
ค่ะ
สวดมนต์กะเฮาศรัท้ธาเนาะพระพุทธพระธรรม
โอ
จ้า
พระสงฆ์
ครับ
จ้าจ้า
ก็มี เพราะว่าเพิ่นปกครองบ้านปกครองเมืองอยู่นี่ก็เลยต้องมีเพิ่นนำ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
อันนะค่ะ
กระบูซ่าอยู่นี่แหละที่ตลอดได้เนาะ
แม่น ถังทูบนี่ก็บ่แม่นถังธรรมดาเด้บ่ได้เอาอย่างอื่นเด้ เป็ดเข่าพุ่นเด้เวลาตัวเลขอัน
อืม อื
แม่นเวลาตัวเลขเวลาเฮาอยากได้คิดตัวเลขมันก็สิเป็น
ม
มันจังสิได้เข้ามาหาเฮาค่ะ
โอ้
โอ
ตัวเลข
แม่
้
สี
น
โอ้เดี๋ยวนี้มันเป็นเคล็ดน้อย
เขา
เป็นเคสค่ะจำไว้เด้อค่ะถ้า
เนาะ อืม
จ้า
เกิดว่าเฮาสิปักถังธูปแล้วค่ะเด้อต้องบอก เอฟ ซี ทุกคนนำบ่ต้องไปใส่ไส้อีหยังต้องใส่เม็ดข้าว
ครับ อื ม
เวลาเฮาสิเฮ็ดอีหยังมันจังสิได้เข้าเฮือน
โอ
โอ้มันสิเขา
เข้าซ่านเฮา
้จ้า
เฮี้ยนเขา
จ้าไป
จ้า
ซ่านครับโอ้
ใกล้ๆรถ
ฟังเอาเด้อพี่น้องฟัง
ครับ
จ้า
เจเพิ่นเว้า
นี่แหละครับ
แม่น ถัง
แต่ว่า
เพิ่นว่า
ธูปนี่บ่มีไส้หยังเลย
โอ
มีแต่เข่า
้
เราเอาเข่าใส่เต็มกระถางธูป
แมน
เอาใส่เข่า
แล้วว่า
เข่า
คือของ
มีแต่
แมน
ทุกอย่างมันสิเข่ามาหาเฮาเนาะโอ้แม่น
เข่าว่าซั่นแล้วว่า
โอ่งน้ำนี่มีแต่โอ่งเงินโอ่งทองน้ำก็ต้องให้เต็มค่ะ
ความ
ค่ะ
โอ้มันก็มีเคล็ดอย่างหนึ่งนี้เนาะกันนี่เนาะ
จ้า จ้า แล้วก็มีสร้างมีมานี่
ครับ
สร้าง
บริวาร
ครับ
มาก
เพิ่น
อืม
นี่เป็นคู่คู่นี่
โอ้ อันนี้มันเป็นบริวารโอ
สร้างมาปู
แมน
้
มีแต่งามๆมีแต่หินอย่างดีตัวนี้
โอ
หินอย่างดี้เห็นไหม
นั่น
ทุกอย่างต้องมีบริวารเนาะ
จ้า
อืม
นี่ค่ะ เอาจับจับรถหินเอา
นกต่อนกต่อเพิ่นเนี่ยนกต่อ
จ้ะ
เห็นบ่
โอ้สวยงามครับนี่ครับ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 โอ
เห็นบ่งามบ่จับเบิ้ง นี่เห็น้บ่
นี่ค่ะ
นะ
อืมครับ
สวยนะคืออย่างนี้
นี่ครับของอยู่บ้านเจมีแต่แนวดีๆครับ
จ้า
คันบ่ดีแล้วก็บ่เอามาไว้
มีแต่ มีแต่สิ่งมงสิ่งที่เป็นมงคลทั้งนั้นครับ
แต่สิ่งที่เป็นนกอันนี้นกขุมนกขุมนี่หมายถึงว่าจัง
อืม ครับ
มา
ใดก็ล่ะ
อ่าหมายถึงว่าบริวารเพิ่นเนาะเฮาไปจิกเงินจิกทองมา
อ๋อค่ะ
คุ้มครองเฮาอีหยังข่อยหมายถึงไปจั่งซั่น
ครับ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 
ความหมายของข่อยเนาะ
ครับ
จ้า
บัดนี้เฮามาเว้าเรื่องตัวเลขตัวเบอร์บัดนี้
จ้า
เรื่องฝันตัวเนาะ
อันเรื่องฝันกะ แต่ว่าทั้งนอกเนาะ
ครับเอาทางนอกก็ได้
ค่ะ
แม่นแต่ว่าทั้งนอกแม่น
เพราะอันนี้มันหนาปูอ่าโทษ
ข่อยมาฝันเพิ่มเติมแค่ตัวเดียวนึงพี่น้อง
อ๋ออืม
<laughs> บ่หลายโตโตเดียว
อืม สี่สี่หกก็ยังอยู่คือ
มา
เขียนไว้
คือ
เก่า
ตรงกลางเลยค่ะ
เก่า ค่ะ
อืม
ค่ะ
ยังคือเก่าแต่ว่าความฝันนี่มาใหม่ตัวเดียวนึงค่ะ
อืม
ก็มีแม่ยิ่งผู้เฒ่าสีขาวบอกว่าว่าจินดาเอ้ย
มันจะหาหมอง
อัน สิมาอยู่นำมึงแล้วนี่มึงไปเอามาเด้อเพิ่นว่าผู้ใดเนาะบอกว่าเพิ่นน่ะเพิ่นสิมาอยู่นำวันที่เจ็ดแต่เพิ่นก็เฮ็ดเมื่อจัง
ค่ะ
อื
ซี่จังซี่โอ้ยปึกดอกว่าซั่นงูคักงูแน่เพิ่นจะไปเฮ็ดเมื่อจังซี่จังซี่บ่เข้าใจดอกข้อยก็ว่าสิเนาะ
ม เออเออเออ
เพิ่นก็ว่าจังซี่อะเมื่อเอากระดาษมาดูนี่ ก็เลยมานึกได้สองมือเมื่อคืนนี่ เพิ่นก็เขียนให้จังซี่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
อืม
นี่
โอ
คันมากก็ซื้อนำมาค่ะ
้ ครับครับ
มาผันฝันเพิ่มเติมคือตัวนี้แค่ตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ
ครับตัวนี้ตัวเดียวเจ๊เขียนลงให้เมื่อนั้นแต่ก่อนอันซุ่มเก่านำครับ ที่แล้วโซ่ใส่ให้เพิ่นเทียเดียวคือแต่ก่อน
ฝันจะขึ้นคือแต่ก่อนกับมีแต่
ครับต่องวดครับอืม
แมนตองวนน่ะก็คือจังซี่ค่ะ
ครับ
กับสี่หกนี่ค่ะ เห็นบ่
อืม
แล้วก็ เจ็ดหก หกหกนี่ค่ะ
ครับวันนี้คือต่องวดเนาะครับเนาะครับ
แมนอันนี้คือตองวดเนาะค่ะเนาะแต่มาฝันเพิ่มเติมคือตัวนี้ค่ะ
ครับ อืม
เพิ่นน่ะเพิ่นสิมาอยู่นำเพิ่นมาจังซี่
โทษนะครับโทษอ่า
ยกขึ้น
เพิ่นก็เขียนตัวเลขให้เจ็ดห้าค่ะ
ครับ อันนี้คือตองวดอ่านข้างบนเนี่ยเป็นตองวดได้พี่น้องสี่สี่หกกับสี่หก
จ้ะ
แล้วก็หกหกกับเจ็ดหกนี่คือตองวดพุ่น
แม่น
ที่นี่เพิ่นมาฝันเพิ่มเติมนี่คือเพิ่นมาเพิ่มเติมเพิ่นมาบอกเจคือเจ็ดหามันก็บ่หลายหรอกครับเลข
เจ็ด
เพิ่นมาเขียนให้
ก็มีเท่านี้ครับเพิ่นมาเขียนให้ครับ
เพิ่นมาเขียนให้เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่นำเพิ่นว่าเพิ่นก็เฮ็ดมือจังซี่จังซี่ก็เลยบ่เข้าใจปึกก็ว่า
จ้า ค่ะ จ้า ค่ะ
อืมอืม
จั่น
ค่ะ
ปึกเพิ่นว่าโอ้ยย่าสิมาอยู่นำนี่คือวันที่เจ็ดเพิ่นว่า
โอ
ค่ะ
้
พญานางนี่ก็เป็นเจ็ดน้ำน้ำยานี่หาเพิ่นว่าจังซี่ก็คือ
ค่ะ
อืม
เก่าละปึกคือเก่าคันบ่เขียนให้บ่รู้เรื่องดอกเจ้าค่ะเพิ่
ค่ะ
เออ
นก็เลยเขียนให้เจ็ดห้า
ย่าก็เลยเขียนให้
แม่นเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ครับ
จ้ะ
ค่ะ
ถ้ามักก็ซื้อนำเนาะค่ะเนาะอันนี้คือเป็น
ครับ
ค่ะ
แนวทางคือการเสี่ยงโชคคือคนมักเลขเนาะ
ค่ะ
แม่นคันผู้ใดขัดกับพานเนาะ
ครับครับผู้บ่มักก็ผ่านเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปขอร้องให้พี่น้องมาซื้อเนาะเพียงแต่ว่าให้เป็นแนวทางไว้
จ้ะ แม่น
ให้เป็นแนวทางค่
เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะ
ค
ะ
คันมักกะพอลอตเตอรี่ก็หยิบใบหนึ่งสองใบเนาะค่ะเนาะ
รับ ครับ เพื่อบาง
อันนี้คือความฝันเนาะ
ครับบางที่ก็อาจจะโชคดีก็ได้
นี่ก็คือความฝัน
แม่นบางที่เฮาก็อาจสิโชคดีก็ได้พอพอคิดว่าข่อยก็มักคือกันหั้นนะเพิ่นก็มาเพิ่มกับบ่หลาย
เนาะ อืม ครับ อืม
สี่
โต
ครับ
สี่หก
มาเพิ่มแค่ตัวเดียว
มัก ครับ
สี่หกหกหกแล้วก็เจ็ด
ก็เลยสิใส่ไปนำหั้นนะ
ครับมันบ่หลาย
หกนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
ตัวได้เนาะเลขแค่เจ็ดหาครับ
มันบ่หลายโตเพิ่นมาเขียนให้ตัวเดียวนึง
ครับ
ย่าเพิ่นก็มาเขียนเพิ่มอีกเป็น
ก็เลยสิซื้อ
ครับ
เจ็ดห้าเนาะค่ะ
เพราะว่าได้เอาเชิญองค์ยามาแล้วก็เพิ่นมาเขียนตัวเดียวก็หากสิซื้อนำเพิ่นหั้นนะ
ครับ ครับครับ
อืม
เพื่อเพิ่นมาให้โชคเฮาคือเพิ่นอยากมาอยู่นำเฮาหั้นนะ
ครับครับ
อันเพราะว่ามักในการเฮ็ดบุญศีลทานเนาะ
นี่แหละค่ะ
อืม
จ้า
วันพระวันเจ้าก็เฮาก็นมมือสาธุการสาธุของเฮาก็อาจจะมาเป็นตัวเลขก็ได้
อืม ครับครับ
แม่นบ่เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
แม่น
พนมมือสิบนิ้วของเฮานี่อาจจะมาเป็นตัวเลข
ครับ
ขอให้เฮาสาธุบ่ได้ก็เฮาก็ได้โชคเทวดาเพิ่น
ครับ
ค่ะ
ก็อาจสิยุ่นโชคให้เฮา
อืม เทวดาเพิ่นอาจสิ
จ้ะ แม่น
เมตตาเฮาเนาะ
เมตตาเฮา
ครับ
เอาเอาอีนี่มันนบมือพนมมือหลายสิบนิ้วเอาไปเอาไปเพิ่นสิว่า
ครับ ครับ
ปฏิโชคน้องเฮาอีกแล้วนะเนาะ
จ้า
ครับ
เออ
จ้า
อันนี้คือความฝันเฮาเนาะ
ครับ
ค่ะ
เดือนหนึ่งเฮาฝันได้สองเที่ยเท่านั้น
ค่ะคันแม่นถืออีหลีก็แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ
จ้า
อืม
จ้า
คันมักน้ำกระซื้อเนาะค่ะเนาะคันผู้ใด
จ้า
อืม
ขัดกระพานไปเนาะ
จ้าจ้า
ครับท่านตัวเนาะ
จ้า แม่นอันนี้คือการแนวทางของ
คันมากก็ซื้อ
ครับครับการแนวทางของเฮาอะ
เฮา จ้า
นี่คือเป็นแนวทางค่ะ
จ้ามีแต่เลขฝันเบิดล่ะค่ะฝันต่องวดนั่นนะก็มาฝันเมื่อคืนนี่ตัวตัวตัวเดียวนะคะ
ครับ
จำนั่น
ก็เจ็ด
ค่ะ
แล้วก็
หาเท่านั้นเนาะ
จ้าแล้วก็สิเศร้าฝันในค่ะยานมันหลายตัว
นี่แหละพี่น้องว่าเจ้จินดาเราก็สิเศร้าฝันแล้วล่ะครับเพราะเราญาติมันหลายตัวสันเดี๋ยวพี่น้องสิสับสนว่าสันละว่า
แม่น จ้ากะสิได้บอกเพิ่นโอ้ยเฮามานั่งแดดเนาะ
นี่บ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังค่ะ
จ้า
ครับครับ
กะสิได้บอกเพิ่นโอ้ยบ่ซั่นมานอนบ่แลงก็จะฝันเด้อให้มันแม่นตัวนั้นเลย
ครับ
อันนะค่ะเนาะ
ครับครับขอบคุณหลายๆเจ้โอ้ขอบคุณ
เออ จ้า เอาผู้ใด
ขอบคุณ
หลายๆ
มากกะ
ค่ะ
ครับมื้อนี้ครับ
ซื้อเด้อค่ะถ้าโศกๆมันๆลำๆรวยๆค่ะได้ทรัพย์ได้สินได้ชื่อเลขน้ำกันนะคะ
ค่ะ ค่ะโชค
สาธุ
จ้า
โชคโชคโชคน้ำ
สาธุสาธุ
โศกๆเลยค่ะ
กัน
โชคโชคครับ
โศกค่ะ
ค่ะสาธ
ครับ
จ้าสาธุนะคะเด้
ุสาธุสาธุค่ะ
อจ้า
ครับ
เนี่ยค่ะ
ก็โอเคครับวันนี้
นี่แหละค่ะ
จ้า
ก็คือแนวทางจากเจ้จินดาเนาะครับเนาะ
คือเป็นเลขแนวทางจากไอ้เจ้จินดาเล่า
นี่แหละครับท่านผู้ชมกาตอนนี้เราพระโชคก็อยู่บ้านเจ้จินดาครับเราก็ได้ให้แนวทางหลายสิ่งหลายอย่างครับกับ
แล้วโชคแล้วก็
เจ้ามาทายทั้งหลังให้เพิ่นเห็นนี่
อ่า ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องผิดถูกก็อย่าว่ากัน
ค่ะเรา เอาโชคมาปั่นโชคก้อน
จ้า
ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ใหญ่มาปั่นพี่น้องตัวนี่แหม่
จ้าสุขๆมันมาเออเห็นบ่
เจเราก็ให้แนวทางอย่างสั่นครับก็ ขอบคุณ
มีทั้ง
โอ้ยจะเป็นงามคักเนาะ
พี่น้องทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังครับ
จะเป็นองค์งางามคักแม่
ถ้าถูกใจกับพี่น้องอย่าลืมฝาก
จ้าสาธุค่ะ
เอ
ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
อเนี่ย ลูกหลานขอ โชคขอลาภขอโชคขอหมานน้ำ งา ปูนี่ละ แบ่งปันไปให้ เอา ข่อยขอโชคน้ำเพิ่นข่อยอันคนหัวลุก